สาวสุดกลั้นโดนพ่อแม่ตัดขาดหลังส่งน้องเรียนไม่ไหว โดยเมื่อเร็วๆนี้ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์วิดีโอเพื่อระบายความรู้สึกในใจเกี่ยวกับพ่อแม่ชาวเอเชีย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอโดยตรง เธอถูกพ่อแม่ตัดขาดเพียงเพราะไม่สามารถส่งเสียน้องสาวที่ไปเรียนในอเมริกาได้ โดยเธอได้เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าเธอต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของน้องสาวตั้งแต่เมื่อ สาม ปีก่อน ทั้งค่าเล่าเรียน ค่ากินค่าอยู่ต่างๆ เพราะเธอนั้นเป็นพี่คนโตของครอบครัว อย่างไรก็ตามน้องสาวกลับใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย เธอต้องตามจ่ายหนี้ให้น้องสาว จ่ายค่าช้อปปิ้ง ค่าอาหาร ค่าเที่ยวบาร์ไนท์คลับ จุดที่ทำให้เธอทนไม่ไหวคือน้องสาวได้นำบัตรเครดิตของเธอไปช้อปปิ้ง โดยใช้เงินไปกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งเธอนั้นได้บอกกับครอบครัวไปว่ารับไม่ไหวแล้ว ถ้าน้องสาวอยากจะอยู่อเมริกาต่อต้องพิจารณาตัวเอง แต่ผลลัพธ์ที่เธอได้กลับมาก็คือการโดนครอบครัวต่อว่าทั้งขี้งกและอกตัญญูที่เธอมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะครอบครัว และเธอต้องตอบแทนครอบครัวบ้าง ซึ่งตอนนี้เธอก็กลายเป็นกระเป๋าเงินของครอบครัวอย่างเต็มตัว ทั้งจ่ายเงินเกษียณให้พ่อแม่และค่าเล่าเรียนของน้องสาว ซึ่งเธอก็รู้สึกเหมือนติดอยู่ในกับดักวังวนอะไรสักอย่าง ทำให้เธอดูเหมือนเป็นคนทรยศต่อวัฒนธรรมและครอบครัว เพราะความคาดหวังเรื่องความกตัญญู ซึ่งเธอก็รักครอบครัวของเธอสามารถตอบแทนบุญคุณได้แน่นอน แต่สิ่งที่ทำอยู่ดูเหมือนมันไม่มีขอบเขต ตอนนี้เธอกลายเป็นแค่กระเป๋าเงินของครอบครัวจริงๆ ซึ่งวิดีโอดังกล่าวนั้นกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ขณะนี้ก็มียอดผู้เข้าชมแล้วกว่า สิบ ล้านครั้ง ซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว